สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วง Market Today Exclusive นะคะ ซึ่งจะเป็นคลิปพิเศษที่เรามาพบเจอกันนะคะใน ไลน์ at Market Today นะคะ พบเจอกันในเวลาพิเศษแบบนี้ล่ะค่ะ ช่วงเวลาสักประมาณ สองทุ่มในวันพฤหัสบดีนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมเรานะคะ ผ่านการเข้ามาเป็นสมาชิกหรือว่ามาเป็นเพื่อนกัน แอด ไลน์ Market Today กันเข้ามาได้นะคะ วันนี้เนี่ยคลิปพิเศษของเรานะคะ จะมาตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนที่อาจจะไม่เข้าใจวัฏจักรการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเข้าไปในจุดที่ไม่ได้โอกาสที่ดี ไม่สามารถสร้างกำไรได้ หรืออาจจะเป็นจุดที่เขาเล่นกันไปแล้ว แล้วก็รอคอยเพื่อที่จะรอให้เขาเล่นอีกรอบหนึ่งนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะ เราจะมาเปิดเทคนิคชั้นเซียนนะคะ ที่สามารถชี้จุดเข้าซื้อที่สามารถได้กำไรเร็วและก็แรงนะคะ โดยจุดที่ว่านี้เนี่ยนะคะ ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษยาวสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราจะมาพูดถึงว่าคุณผู้ชมจะได้อะไรกันบ้างก่อนเลยนะคะ หนึ่ง เราจะมาทำความเข้าใจค่ะว่าเทคนิคชั้นเซียนที่เหล่าบรรดาเซียนหรือว่าเทรดเดอร์นะคะ เขาใช้กันเนี่ย เขาดูเขารู้ได้ยังไง เขาถึงได้รันเทรนด์ได้ยาวนะคะ สอง เราจะมาทำความเข้าใจการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในแต่ละรอบนะคะ ว่ามันเกิดขึ้นสะสมวิ่งขึ้น มีการกระจายนะคะ แล้วเราก็มักไปติดอยู่ยอดดอยในจังหวะที่เขากระจายกันเนี่ย แล้วก็มีราคาที่ไหลลงมาเนี่ยนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นเหล่านั้นนะคะ กับสามค่ะ เราจะไปดูนะคะว่าแล้วจุดไหนนะคะที่จะเป็นจุดเข้าซื้อที่สามารถเห็นเป็นภาพจุดกลับตัวที่แข็งแกร่งได้และสี่ค่ะ จุดเข้าซื้อนี้นะคะ จะเป็นจุดที่สามารถเข้าซื้อแล้วทำกำไรได้เร็วและก็แรง คือไม่ต้องรอคอยนานนะคะ มันจะเป็นจังหวะของการวิ่งขาขึ้นพอดีของตัวหุ้นนะคะ ดังนั้น ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในสิ่งเหล่านี้กันนะคะ พร้อมกับอธิบายรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันง่ายๆด้วยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากันก่อนนะคะ True ห้าจี คบกับ True ดียิ่งกว่า และทางด้านของ เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ เอาละค่ะ ที่เราพูดคุยกันนี้นะคะ วันนี้แพนก็จะมาลำดับให้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนนะคะ เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยพูดคุยในลักษณะแบบนี้กันมาแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาทำความเข้าใจให้ลึกซึ้ง แล้วก็จะได้เห็นภาพถึงวัฏจักรการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นนะคะ ผ่านรูปแบบของทฤษฎีของนายริชาร์ด Wyckoff นะคะ ซึ่งคุณริชาร์ด Wyckoff นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่คิดค้นทฤษฎีมาในรุ่นเดียวกับทฤษฎีของ Dow Theory นะคะ หรือแม้กระทั่ง Elliott Wave นะคะ แต่วันนี้เนี่ย เราจะหยิบยกเอาทฤษฎีของเขามาพูดคุยกัน ทฤษฎีที่ว่านี้ก็คือ Wyckoff Logic ค่ะ มันจะบ่งบอกนะคะถึงจังหวะระยะเวลาในการสะสมหุ้น ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ใช้ตัวเมาส์เนี่ยให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ จังหวะ accumulate นะคะ หรือว่า accumulation เนี่ยเป็นจังหวะของการสะสมหุ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหุ้นที่มีการสะสมแล้วในช่วงเวลานี้มันจะเริ่มสะสมกำลังและเบรกวิ่งทะลุกรอบขึ้นมาได้ จังหวะนี้ล่ะค่ะ เขาจะเรียกว่าจังหวะ run trend ซึ่งเป็นจังหวะที่เชื่อว่านักลงทุนหลายๆท่านนะคะ รอคอยจังหวะนี้ อยากจะได้หุ้นในลักษณะแบบนี้สะสมตั้งแต่ต้นเทรนเข้าซื้อตั้งแต่เหมือนกับที่เป็นพวกนักลงทุนรายใหญ่ smart money เจ้ามือหรือแม้กระทั่งนักลงทุน วี ไอ นะคะ เขาเห็นโอกาสนี้เขาเข้าเราอยากเข้าจังหวะนี้เราจะได้ไม่รู้สึกร้อนรน เวลาที่ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปแล้ว เอ๊ะมันจะวกกลับมาไหมแล้วมันจะขาดทุนหรือเปล่านะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราเราจะมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นทำความเข้าใจกันก่อนเลยค่ะ ทฤษฎี Wyckoff Logic นี้เนี่ยนะคะ เขาก็จะบ่งบอกว่า วัฏจักรการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นมันมีตั้งแต่ เกิดมานะคะ เกิดมานะคะ แล้วก็เป็นจังหวะที่เขาเริ่มสะสมกันนะคะ แล้วก็เป็นจังหวะของพอคนเริ่มมีเห็นศักยภาพ เริ่มมีข่าว เริ่มมีความสนใจมากยิ่งขึ้น เริ่มมีการออกบทวิเคราะห์ คุณผู้ชมก็จะเห็นนะคะว่าไอ้แนวโน้มของการรันเทรนเนี่ยมันจะเกิดมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พอราคามันขึ้นไปจนถึงระดับสูงสุดซึ่งเกินมูลค่าพื้นฐานแล้ว จังหวะนี้เนี่ยมันก็จะไม่ลงทันทีนะคะ ยกเว้นหุ้นเก็งกำไรหุ้นปั่นนะคะ ที่อาจจะมีจังหวะแรงขายสวนออกมาเลยทันทีนะคะ แล้วก็วิ่งตกลงมาอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรง อันนั้นเป็นลักษณะของหุ้นเก็งกำไร แล้วก็หุ้นปั่นที่ หลายๆคนอาจจะเจอแล้วก็เจ็บหนักนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะสำหรับหุ้นปั่นในลักษณะแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานดีนะคะ แล้วก็มีความน่าสนใจเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะที่มีนักลงทุนรายใหญ่เจ้ามือนะคะ เขาเห็นความน่าสนใจเพราะราคามันต่ำเกินกว่ามูลค่าพื้นฐานนะคะ ก็จะเข้ามาเป็นช่วงจังหวะของการสะสมหุ้นอยู่ในช่วง accumulation หลังจากนั้นค่ะ พอราคามันเริ่มซึมซับ ไม่มีการปรับตัวลดลงไปต่ำกว่านั้นแล้วนะคะ แล้วเริ่มมีข่าวดีต่างๆเข้ามา มีปัจจัยพื้นฐานเข้ามารองรับเริ่มที่จะให้คนอื่นเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นว่าเอ้ยฉันมีความน่าสนใจนะ มันก็จะมีนักลงทุนนะคะที่เข้ามาเริ่มซื้อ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 นะคะ ดันให้ราคาเนี่ยขึ้นไปอยู่ในระดับนี้ ระดับนี้เขาเรียกว่าระดับของการแจกจ่ายหรือว่า distribution ค่ะ มันก็จะเป็นจังหวะที่หุ้นเนี่ยเริ่มเกินมูลค่าพื้นฐานแล้วนะคะถ้าหากว่าซื้อมาในช่วงจังหวะนี้เหมือนถูกหวยเลยนะคะ ราคาวิ่งชูดขึ้นมาเรามาพร้อมเจ้ามือเลยนะคะ ในจังหวะที่หุ้นเกินมูลค่าพื้นฐานมันจะไม่ลงโดยทันทีค่ะ แต่มันจะเริ่มมีการกระจัดกระจาย นักลงทุนรายใหญ่ที่เขาถือไว้ด้วยเงินมหาศาล ถ้าหากว่าขายออกมาทีเดียวมันเหมือนทุบราคาหุ้นนะคะ มันก็จะร่วงลงไปอย่างรวดเร็วและรุนแรง มันจะไม่ใช่เช่นนั้นนะคะ มันจะเป็นลักษณะของการจ่ายแจกก่อนค่ะ จ่ายแจกให้กับนักลงทุนรายย่อยนะคะ เข้ามาซื้อๆขายๆซื้อๆขายๆนะคะ จนกระทั่งมีจังหวะ fall fall break เขาเรียกว่าเหมือนแบบเบรกหลอกอะขึ้นไปนะคะ จังหวะนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะของการทำจุดสูงสุดครั้งใหม่ หรืออาจจะเป็นจุดสูงสุดครั้งสุดท้ายของหุ้นตัวนั้น ก่อนที่จะมีแรงขายผลักลงมานะคะ อย่างรวดเร็ว จังหวะของการถูกทุบ หรือว่ามีแรงขายออกมาอย่างรวดเร็วเนี้ยเขาเรียกว่าจังหวะของการ mark down นะคะ ก็คือราคาเนี่ยก็จะไหลลงมาจนกว่าจะต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานนะคะ มันก็จะเข้าสู่เฟสแรกใหม่สะสมนะคะ ราคาวิ่งขึ้นแล้วก็เกิดจังหวะการกระจายของ แล้วก็มีราคาที่ไหลลงมาแบบนี้นะคะ ดังนั้น เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราจะสามารถเข้าในจุดเดียวกันกับเทรดเดอร์ เข้าจุดเดียวกันกับเจ้ามือ เข้าจุดเดียวกันกับผู้ที่เขาเห็นความน่าสนใจเป็นนักลงทุน วี ไอ ที่เขาซื้อมาก่อนนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกตรงช่วง accumulate กันค่ะ มันก็จะเป็นช่วงของการผ่านพ้นนะคะ ราคาที่เคยวิ่งไปแรงๆแล้ว และเริ่มกลับมาพักตัว บางตัวเนี่ยอาจจะเป็นหุ้นที่อยู่ในแนวโน้มขาลงนะคะ แล้วก็มีแรงเทขายออกมามากๆ จนกระทั่งเกิด selling climax นะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายตัว selling climax กันนะคะ แต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นช่วงจังหวะของการแรงขายนะคะ มีแรงขายมากๆ แล้วก็มีคนที่โอเคสนใจก็มีจังหวะซื้อกลับคืนไป แล้วมันก็จะอยู่ในช่วงของการไซด์เวย์นะคะ ในช่วงของการไซด์เวย์เนี่ยมันก็จะเป็นการประเมินสถานการณ์กันก่อนว่า เออ ตอนนี้เนี่ยนักลงทุนโดยส่วนใหญ่นะคะ เขามองเห็นมูลค่าหุ้นนี้ตรงกันแล้วหรือยัง บางคนอาจจะมองมากไปนะคะ ก็ยังขายอยู่ บางคนอาจจะมองต่ำไปก็เริ่มเข้ามาซื้อนะคะ จังหวะนี้มันก็จะเริ่มเป็นจังหวะของการสะสมราคาหุ้น ซึ่งกรอบระยะเวลาการไซด์เวย์มันจะเคลื่อนไหวค่อนข้างนานในจังหวะของการสะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจจริงๆนะคะ กว่ามันจะมีความน่าสนใจนะคะ นักลงทุนรายใหญ่ที่เขามีเม็ดเงินมหาศาลเนี่ย เขาก็ต้องใช้จังหวะในการค่อยๆเก็บ เพราะว่าถ้าเข้าไปไล่ซื้อทีเดียวมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ราคาหุ้นมันจะวิ่งไปก่อน ไม่ได้เก็บของถูกนะคะ ดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้มันก็จะต้องใช้จังหวะไซด์เวย์อยู่นานแล้วค่ะ จนกว่าจะมีภาพของการเก็บของจนหมดนะคะ ถ้าหากอธิบายคร่าวๆเนาะ ภาพของการเก็บของจนหมดเนี่ยมันก็จะเกิด false break นะคะ ในลักษณะของ false break ก็คือเบรกลงมาทะลุกรอบแนวรับนะคะ คือเบรกหลอกนะคะ หลอกว่าจะลงอีกนะคะ ในจังหวะนี้ แต่ว่าในจังหวะของการกลับตัวนี้เนี่ยนะคะ มันจะมีภาพของ false break ที่มีมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างต่ำ คุณผู้ชมเห็นไหม ตรงนี้นะคะ มูลค่าการซื้อขายมันค่อนข้างต่ำ คือมันไม่ค่อยมีคนขายแล้วอะแล้วก็เหมือนเบรกหลอกลงมาให้ตกใจอีกครั้งหนึ่งนะ สลัดเมากันก่อนนะคะ สลัดคนที่จะพาขึ้นไปด้วย เดี๋ยวไม่มีใครช่วยทำราคานะคะ จังหวะนี้ มันก็จะพลิกกลับขึ้นมานะคะ อยู่ในกรอบไซด์เวย์อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะทำนะคะ เหมือนเป็น แท่งเทียนแท่งใหญ่ๆนะคะ แท่งเทียนแท่งใหญ่ๆนี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นลักษณะของบูรันนะ ศัพท์ทั่วไปในภาษาเทคนิคเขาจะเรียกว่าบูรัน ก็คือเป็นแท่งเทียนขนาดใหญ่สีเขียวที่บ่งบอกถึงกำลังซื้อมหาศาลที่แข็งแกร่งนะคะ ในช่วงจังหวะเวลานั้น แล้วก็เบรกนะคะ แนวต้านเดิมขึ้นมาได้นะคะ จังหวะแบบนี้เนี่ย แล้วมันมีจังหวะของแท่งนี้เห็นไหมคะ มีวอลลุ่มเข้ามาสนับสนุนนะคะ แท่งนี้เนี่ยมันคงจะเบรกขึ้นมานะคะ ทะลุแนวต้านขึ้นมา บ่งบอกถึงแรงซื้อที่แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็มีวอลลุ่มเข้ามาสนับสนุน ซึ่งในตัววอลลุ่มนี้เนี่ย มันก็จะมีจุดให้สังเกตอีก เป็นวอลลุ่มนะคะ ที่มีค่าเฉลี่ยมากกว่า สองร้อย วันที่ผ่านมา คือมีแรงซื้อเข้ามาอย่างหนาตา จุดนี้แหละจะเป็นจุดสังเกตนะคะ ว่าเราเนี่ยจะเริ่มซื้อตรงนี้ได้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าเป็นภาษาทั่วไปในเชิงของเทคนิค คือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าในจุดที่ดีที่สุดเนี่ยนะคะ มันจะเป็นจังหวะไหนของราคาหุ้นนั้นๆบางท่านอาจจะใช้คำว่าเสี่ยงซื้อ แต่ถ้าหากว่าเราศึกษาหุ้นตัวนั้นมาดีแล้ว แล้วเราเห็นจังหวะแบบนี้ มันไม่เคยทำราคาต่ำสุดไปกว่านี้ มันสามารถที่จะเบรกแนวต้านขึ้นมาได้ ทำแท่งเทียนขนาดใหญ่เป็นบูรัน และวอลลุ่มเฉลี่ยแล้วเกิน สองร้อย วันที่ผ่านมานะคะ เรียกว่าปัจจัยต่างๆมันรองรับ จุดนี้แหละค่ะจะเป็นจุดเข้าซื้อที่เหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะรอให้มันรันเทรนด์ทำไมถึงบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่เข้าซื้อที่เหมาะสม แล้วสามารถรันเทรนด์แล้วได้กำไรเร็วและแรง อย่างที่บอกไปจังหวะในการสะสมหุ้น เขาจะไม่ทำแบบกระโตกกระตากนะคะ เขาจะค่อยๆทำ ค่อยๆแบบสบายใจไปเรื่อยๆนะคะ มันอาจจะใช้กรอบระยะเวลามากกว่า หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน หรือ สี่ เดือนก็เป็นได้นะคะ แล้วจังหวะของการพุ่งแรงเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาไม่นานค่ะ เปรียบเทียบกับเวลาที่คนเห็นของดีแล้วกระโจนเข้ามา ความต้องการซื้อนะคะ กับความต้องการขายมันไม่ผสมผสานกัน คือคนอยากขายมันน้อย แต่คนอยากซื้อมันเยอะนะคะ ดังนั้นแรงซื้อเนี่ยมันจะเข้ามาผลักดันทำให้ราคาในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ย เรา ราคาของหุ้นตัวนั้นมันจะวิ่งขึ้นเร็วแล้วก็แรงนะคะ จนกระทั่ง ไปถึงจุดสิ้นสุดเวลาที่ นักวิเคราะห์นะคะ หรือว่า มีการประเมินด้วยตัวเองแล้วว่า เอ้ย ราคาหุ้นมันไม่ตอบโจทย์กับกำไรแล้วก็รายได้ในอนาคตของหุ้นตัวนั้นแล้ว มูลค่าเกินปัจจัยพื้นฐานไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มต้องมาสังเกตแล้วนะคะว่าเราอยู่ในเฟสตรงนี้หรือยังนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นจังหวะของการที่เราจะต้องปล่อยของตามบรรดาเซียนหรือเจ้าต่างๆที่เขาเริ่มขายเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะรู้ได้แหละค่ะว่าจังหวะนี้เนี่ยมันคือจังหวะในลักษณะแบบไหน ขึ้นไปทำจุดสูงสุดแล้วไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้ เคลื่อนไหวในลักษณะไซด์เวย์อยู่นานนะคะ จนกระทั่งอาจจะมีจังหวะอีกจังหวะหนึ่งให้ดู volume ผสานไปด้วย มันจะมีจังหวะของการ floor break คือลากขึ้นไปเชือดนะคะ แล้วก็มีแรงขายตกลงมา นี่แหละค่ะ คือจังหวะของการปล่อยของแล้วก็จบสิ้นสิ้นสุดของราคาหุ้นที่ทำรอบในช่วงเวลานั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ เรารู้จุดเข้าซื้อและจุดต้องเฝ้าระวังล่ะนะคะ แน่นอนว่าเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ เวลาที่ลงทุนเนี่ยชอบที่อยากจะได้หุ้นตัวที่ดีๆ อยากจะได้ช่วงเวลานี้เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบช่วงเวลาแบบทองคำอะนะช่วงจังหวะที่ซื้อแล้วมันพุ่งเลยเนี่ยมันดีมากนะคะ บางคนอาจจะไปดักรอหุ้นขาลง หุ้นขาลงเนี่ยนะคะ มันจะเป็นลักษณะเหมือน selling climax ค่ะ เป็นแรงขาย ขายออกมาหนักๆเลยนะคะ ขายปุ๊บฟึบลงมาร่วงลงมาอย่างรวดเร็วและรุนแรง แต่มันก็จะมีคนรอสวน สายสวนอย่างเรานี่แหละค่ะชอบนะคะ รอจังหวะสวนและ rebound นะคะ จังหวะ selling climax แบบนี้เนี่ยนะคะ มันก็จะเหมาะไว้สำหรับการทำรอบ rebound เท่านั้น เพราะอะไร เพราะ selling climax ไม่ได้หมายความว่าเป็นจุดต่ำสุดที่คุณจะซื้อได้ เพราะในแต่ละรอบของหุ้นแต่ละตัวมันไม่ได้เกิดจังหวะแบบนี้นะคะบางครั้งบางทีมันอาจจะมีจังหวะ rebound แล้วเราต้องขายตรงนี้ แต่บางครั้งบางที selling climax ที่ว่าเป็นจุดต่ำสุดแล้ว อาจจะมี selling climax ที่ต่ำกว่า ถ้ามูลค่าหรือว่าปัจจัยพื้นฐานในช่วงเวลานั้นมันเปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะคะ ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องย้อนกลับไปนะคะว่าเราต้องรอตัว confirm ตรงนี้นะคะว่ามันจะขึ้นแล้วจริงๆผ่านจังหวะที่คนอื่นเขาขายกันไปหมดแล้ว volume ในการซื้อขายเบาบาง และมีจังหวะหนึ่งที่มีคนสนใจเข้ามาทำในลักษณะของการซื้อนะคะ อย่างรวดเร็วและรุนแรงจนเกิดแท่ง bull run ทะลุแนวต้านในกรอบเดิม แล้วก็สามารถกลับขึ้นมายืนได้อย่างแข็งแกร่งและไม่ทำจุดต่ำสุดอีก วิธีการดูอีกจุดหนึ่งก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เช่นทำจุดต่ำสุดแล้วไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ยก low ขึ้นไป ยก low ยก low ยก high ยก high นี่คือจุดบ่งบอกว่าแนวโน้มของหุ้นตัวนั้นจะเป็นขาขึ้นแล้วนะคะ เอาละค่ะ มาถึงตรงนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะ เริ่มเข้าใจกันแล้วนะคะ กับตัววัฏจักรความเคลื่อนไหวของราคาหุ้น แล้วก็สามารถที่จะเข้าจุดซื้อจุดออกนะคะ ได้อย่างแม่นยำมากขึ้น คือจะบอกว่าทริคนะคะสำหรับการลงทุนนี้เนี่ยนะคะ มันคืออะไรนะคะ วิธีง่ายๆก็คือว่าเราต้องรู้จักนั่งทับมือเก็บมือให้เรียบร้อย เก็บกระสุนให้เพียงพอนะคะ แล้วรอจังหวะเข้าทำกำไรค่ะ ในจังหวะของการเข้าทำกำไรนะคะ ถ้าเราลองมาประเมินกันดูนะคะ เราจะเห็นกรอบการเคลื่อนไหวนะคะ เราก็วัดนะคะ แล้วก็หา แนวต้านแนวถัดไปเพื่อเป็นจังหวะของการเข้าซื้อและจุดที่ออกที่ดีนะคะ บางคนใช้วิธีนี้ในการรันเทรนด์บางคนใช้วิธีนี้ในการเก็งกำไรในตัวหุ้น ไว้ครั้งหน้าเราจะมาดูเป้าหมายในการออกกันนะคะ วันนี้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ